มาเด้อพี่น้องเอ้ย มากินตำซั่วกุ้งสดจ้าทุกคน เบิ่งเด้อพี่น้องค่ะ พาพี่พาน้องมากินตำซั่วเด้อจ้า มีแคบหมูกรอบๆเด้อจ้าพี่น้อง เบิ่งเลยเด้อจ้าพี่น้องจ้า น่าอร่อยมากๆค่ะทุกคน ไปรับชมกันเลย ไปกินพร้อมกันเลยจ้าพี่น้อง ไปเลยจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนจ้า มาพบพ้อกับรัตน์จ๋าพาแซ่บอีกแล้วพี่น้องค่ะ วันนี้นะคะ เราจะพามากินนี่เลยค่ะพี่น้อง ตำซั่วกุ้งสด ตำซั่วกุ้งสดด้วยค่ะพี่น้อง ถาดใหญ่ๆนะคะทุกคน กุ้งประมาณครึ่งกิโลค่ะทุกคน ตามด้วยแคบหมูค่ะพี่น้องค่ะ ตำซั่วกุ้งสดแคบหมูด้วยค่ะพี่น้อง แคบหมูกรอบๆ ผักเราก็มีนี่เลยนะคะ ทุกคน ชะอม มะเขือเปราะ มาจ้าพี่น้อง มาลงมือกินกันเลยจ้า มื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศค่ะพี่น้อง หน้าคอกไก่คือเก่าจ้า โอ้ สุดยอดเลยค่ะ มาเด้อพี่น้องเอ้ย ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวเด้อพี่น้องเอ้ย มากินนำกันเด้อจ้า น้ำลายไหล รอเวลานี้มานานแล้วค่ะทุกคน มาโซยกันเลยค่ะทุกคน สองตัวไปเลยจ้าพี่น้อง กรอบมาก แสงคักค่ะพี่น้อง แดดมันจ้า แดดจ้ามากๆเลย ใส่มือเด้อพี่น้อง เห็นชัดบ่ มันทำไมแสงแบบชัด ฮ้อนหลาย ชะอม น้ำไหลปากๆได้พี่น้องเอ้ย วันนี้คิ้วหนามาก ดูแสงแดดทุกคน แดดแฮงคัก อร่อย เผ็ดมาก กุ้งตัวใหญ่ๆ เด้อพี่น้องพุ้นน่ะ อร่อย หมดลงไป มีมะนาวด้วย พี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ เนื้อกุ้งหวาน หวานมากทุกคน ฮ้อนจนเหงื่อแตก ได้ยินเสียงชัดบ่พี่น้อง ใครได้ยินเสียงชัดคอมเมนต์ด้วยนะคะ แซ่บคัก ฮ้อนก็ฮ้อน กินก็แซ่บอะนะ น้ำปลาร้านัวมากทุกคน บ่ได้โปรโมทด้วยจ้ะแม่เหรียญ เหยาะนิดนึงพี่น้อง เพื่อความนัว ปลาร้าต้องเข้าไหมคะทุกคน <laughs> ปลาร้าต้องเข้าปะจ้ะพี่น้อง หยุมนิดนึงนะคะทุกคน ใส่ปลาร้าเหยาะเข้าไปอีกค่ะพี่น้อง เข้มข้น กรอบหวาน หยิบใส่ค่ะทุกคน ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง มันแซ่บ คิดว่ากินเบิดบ่จ้าพี่น้อง ครกหนึ่ง ครกใหญ่ค่ะทุกคน ย่านเจ้าของบ่อิ่ม เฮ็ดสวดปุกคุก แป๊บหนึ่งเลยจ้ะพี่น้อง แป๊บหนึ่ง มาและจ้ะพี่น้อง ไปเอาแคบหมู ขาดไม่ได้แคบหมู กรอบๆ ฟังเสียงโลดพี่น้อง กรอบกรอบกรอบนะ กรอบสะใจ อร่อยมาก กินผู้เดียวก็แซ่บแล้วจ้า โอ้ กรอบมากทุกคน นัวน้ำปลาร้าครับ อยากบอกว่าบรรยากาศฮ้อนสุดๆพี่น้อง ประมาณ 40 องศาได้นะทุกคน ฟังเสียงไก่ไปพร้อมเด้อพี่น้องจ๋า ข้างกอไผ่ หน้าฝนหน่อไม้ออกแล้ว จักหน่อยก็ได้กินแกงหน่อไม้เด้อพี่น้อง โอ้ สุดยอด เหงื่อไหลค่ะทุกคน ลี้กินค่ะพี่น้อง <laughs> ลี้กิน ย้านแมงวันมาญาดกิน ขนาดลี้กินมันยังมานำเฮาอยู่เด้พี่น้องเอ้ย มันยังตามเรามาอยู่นะทุกคน แมงวันน่ะ ลี้ปานใดมันก็เห็นคือเก่า วางปุ๊บมาปั๊บ แซ่บแฮง โอ้ย ตายแล้วทุกคน น้ำส้มตำกระเด็นใส่หน้า <laughs> แซ่บแฮง กระเด็นเลย ใส่หน้าเรา คนเลย ขออนุญาตพี่น้องเอ้ย แสงมาใหม่มาใหม่พี่น้อง นั่งหม่องใดก็บ่ได้ บ่คักใจเด้อ ในห้องก็บ่ได้เนาะจ้า กินแล้วก็เอี่ยมพร้อม <laughs> ขอโทษขออภัยทุกคน มันขึ้นเองเด้อ บ่ได้ตั้งใจ แคบหมูกินแล้วอร่อยนะทุกคน แต่ว่ากินแล้วก็ติดคอ เมื่อวานเราไปบิ๊กซีมาพี่น้อง เขาก็เลยได้ไมค์มาใหม่ บ่รู้เสียงเป็นจั่งใด ผู้ใดได้ยินชัดบ่ชัดจั่งใดก็บอกได้เด้อค่ะพี่น้อง สิได้แก้ไข คอมเมนต์ได้นะคะทุกคน อิ่มแล้วเด้อจ้าพี่น้อง เฮ็ดมาหลายเกิน ครกใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าสวด ย้านเจ้าของบ่อิ่ม <laughs> เฮ็ดมาเพื่อพี่เพื่อน้องเด้อพี่น้อง ปานนั้นก็พี่น้องก็บ่ค่อยมากินนำปานใด อย่าลืมนะจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะคะ คอมเมนต์ได้นะคะ คอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์เด้อพี่น้อง ติชมอย่างสร้างสรรค์ได้นะคะ เดี๋ยวจะปรับปรุงแก้ไขนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง ให้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อจ้า สิไปแล้วเด้อพี่น้อง ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ